เป็นยังไงบ้างครับในแง่กับกิจกรรมครับนะเช้าอิ่มท้องน้องมีสุขนะครับและที่สำคัญคือนอกจากกิจกรรมวันเด็กที่จัดไปแล้วนะครับนะฮะตลอดเดือนมกราคมนะฮะปีนี้นะครับทุกแก้วของโอวัลตินคูนะฮะที่ซื้อในร้านของเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
จะมีมูลค่าเท่ากับหนึ่งบาทนะฮะเพื่อนำไปสมทบเป็นผลิตภัณฑ์โอวัลตินนะครับมอบให้กับนะฮะแก่การโครงการเช้าอิ่มท้องน้องมีสุขด้วยนะครับ
ใช่ นะคะให้กับน้องๆนะคะในโรงเรียนและก็ชุมชนต่างจังหวัดเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยหกโรงด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็รวมแล้วเนี่ยหกสิบสี่ชุมชนทั่วประเทศไทยนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับ
เรียกว่าอิ่มท้องแล้วยังได้ร่วมกันทำบุญอีกด้วย
อิ่มบุญด้วยนะฮะเอ
อิ่มบุญด้วยนะคะะขอบคุณมากนะคะสำหรับโอวัลตินแล้วก็เซเว่นค่ะ
อ ถูกต้องครับ
มาต่ออีกหนึ่งงานดีกว่าค่ะต้องบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากพลาดไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่าพี่เนี่ยบินไกลไปถึงนครพนมเลยเดียวค่ะ
อืม ครับ ครับ
กับงานของซันไลค่ะเขาขอท้ากินเนสบุ๊คค่ะ
อืม
จดบันทึกหน้าใหม่ของการล้างจานโดยผลิตภัณฑ์ซันไลพี่เต้ยค่ะ
ครับ
กับซันไล Guinness World Record ค่ะขอสร้างสถิติใหม่
อืม
Guinness World Record นะคะอีกหนึ่งครั้งด้วยการล้างจานจำนวนนี้เลยค่ะพี่เต้ยค่ะ
อืม
สี่หมื่นแปดร้อย ใบกับน้ำยาล้างจานซันไลเพียงแค่ถุงเดียวเท่านั้น
ไอ้เพิ่ง ถุงนึงนี่ถุงขนาดไหน
ประมาณห้าร้อยห้าสิบมิลลิเมตรเอ่อมิลลิลิตร
อ๋อ ก็ถือว่าก็ถุงใหญ่เขา
ก็ถุงที่เราใช้ตามบ้านนี่แหละหนึ่งถุงสามารถล้างจานได้
อ๋อ
สี่หมื่นแปดร้อย ใบ
โอ้โห
และที่สำคัญเขาท้าไปเรียงจานเนี่ยนะจ๊ะ
อืม
ไกลถึงนี่เลยนะคะสภามิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนครพนมคำม่วน
อย่าบอกว่าเลี้ยง
เรียงยาวไปเลยค่ะพี่เต้ยค่ะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในปี
เออ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะเขาบอกว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นคนที่ครองสถิตินี้
ครับ
<laughs> วันนี้เมืองไทยไม่ยอมแพ้ค่ะ
ครับ
ขอเรียงจานเรียกว่าท้ายาวข้ามสะพานไปฝั่งลาวเลยและที่สำคัญงานนี้ค่ะได้หนุ่มฮอตอย่างหนุ่มวีวีรภาพ
เออ อ๋อ
ควงกับน้องมินณัฐวราค่ะมาช่วยกันล้างขจัดคราบมันยาวไกลด้วย
อืม อ๋อไม่เราก็นึกว่าเจ๊ไปเรียงกับไปล้างไม่ได้เรียงไปล้างเหรอ
ฮะ ฮะ
เลยล้างกับเรียงกับเขาไหม
ได้ล้างด้วยแล้วก็ได้เรียงด้วยแต่จะมีจะล้างและจะเรียงจะใสขนาดไหนเดี๋ยวเราวันนี้เรามีภาพมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
อ๋อ อ๋อเออ เออ ครับ
เราสองคนนะคะก็ตื่นเต้นมากที่เป็นหนึ่งนะคะในผู้เข้าร่วมงานในวันนี้ด้วยงานนี้เกิดขึ้นค่ะ ดิฉันขอกราบเรียนเชิญมิสเตอร์บ a ลเคอร์ ราวเออร์สประธานกรรมการ
Uh, Kun Somcho, uh, Anna from uh, the Guinness Book of Record, uh, Kun Sumali from the F D A, all other honorable guests, members of the press, and the whole team. A very, very warm welcome to uh, Nakhon Phanom. And um, this is a real uh, big record that we actually established already some five years ago in Pattaya, and today we try to take it back. And at, at Unilever, we try to do some amazing things by doubling the size of our business, but also looking after the environment and making sure that the impact on our environment is less and less, and that we have a positive social impact on the uh, purpose of our company fits, of course, product that really performs well. And we fundamentally believe that our products are heroes and our products need to perform at its best.
เรามาร่วมกันนะคะทำวันนี้ให้สำเร็จด้วยกัน โรงเรียนตชด ที่อำเภอ การช่วยเหลือสังคมแล้วก็โรงเรียนและก็นักเรียนนะคะเราก็ได้มอบทุนการศึกษาแล้วก็ยังได้ร่วมบูรณะนะคะเรานำสิ่งดีๆมามอบให้ที่เป็นขวัญและกำลังใจของ คนจังหวัดนครพนมด้วยกันนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะกิจกรรมเนี่ยเราเตรียมจานทั้งหมด
อ่า
น้องมิ้นน้องมิ้นปกติเวลาล้างจานน้องมิ้นล้างเองแล้วเป็นไงบ้างความ
ล้างจานเสร็จจานไม่ลื่นนะคะเราใช้มันสะอาดก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากจะใช้ไปเรื่อยๆแต่เราจะไม่รู้ว่าขวดหนึ่งหรือว่าถุง
ก็เนี่ยแล้วก็ที่บ้านก็ใช้ซันไลต์เหมือนกันครับเอาละเดี๋ยววันนี้เราจะมาร่วม
พิสูจน์ค่ะคราบน้ำมันลงไปนะคะ ที่เห็นเป็นสีส้มๆเนี่ยนะคะ ก็คือผสมสีเข้าไปนิดนึงจะได้เห็นชัด
ครับอย่างนี้ไหมฮะอย่างนี้ไหมฮะจานนี้นะฮะจานนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะฮะ
อ่าอันนี้ก็คือ นี่แหละนี่แหละ อ่า
ยังไม่มีอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะกดลงไปดูครับดูเลยนะฮะดูว่าโอ้โห
ค่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ดู
อ๋อหยดเลยหยดเลยหยดเลยพี่ขอโทษ
น่ะ
กว้างเลยนะฮะแค่หยดเดียวเองนะฮะ โอ้ไม่น่าเชื่ออีกอีกสักครั้งนะฮะพันซันไลนะครับสูตรเลมอนเทอร์โบครับดูนะครับ ดูเลยนะฮะ
ขจัดคราบมันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคุณวีรภาพแตะเข้าไปเลยนะครับหยดเดียวครับ
ครับผม ครับขจัดคราบมัน
ครับผมไม่ใช่ครับผมตกลงครับผม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่มันนั้นค่ะ
อ๋อ
ตกลงครับผม ดูนะครับ ตรงจุดที่เป็นสีนะฮะไปเลยนะครับโอ้โห
โอ้
เฮ้ยหมดเลยอ่ะของผมหมดเลยอ่ะ
เยอะมาก
ภาพไม่ทัน
ฮะ
ของคุณวงใหญ่มากเลยครับผม
เดี๋ยวเราจะ replay ให้ท่านดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม replay เหมือนเล่นมายากลเลยนะฮะ
เดี๋ยวลองดูนะฮะอันนี้
มันแวบออกไปเลยอ่ะ
ครับแต่ละมองก็ว่า
เออเอาไปทำเล่นที่บ้านดีกว่านะสนุก
โอ้โหเป็นไงฮะ
ต่อไปนี้น้องมิ้นล้างจานที่บ้านก็ทำแบบนี้นะคะดีเหรอคะ
เออ
ดีนะดีนะ
พี่พี่ออสลองใช้ลิ้นแตะแล้วก็ ลองดูไหมฮะ
เออพี่ออสลองสิคะ
เออ
ประมาณ
ใช่ครับปุ๊บเนี่ยหน้าผมไม่มาเลยไม่เกี่ยวกันต้องใช้กับจานจาน
อะไร ขอโทษขอโทษขอโทษ
วันนี้เราได้เห็นแล้วนะครับนี่คือประสิทธิภาพทั้งหมดของผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานซันไลต์เลมอนเทอร์โบนะฮะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ผมว่าตอนนี้เราได้เวลาที่เหมาะสมที่สุด
ครับ
นะครับเดี๋ยวจากนี้ครับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญ แขกผู้มีเกียรตินะครับเรียนเชิญน้องมิ้นกับพี่วีเราจะไป เรียกว่าทำลายสถิติโลกครับ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำลายสถิติโลกกันนะคะที่สะพานมิตรภาพไทยลาวนี่เองนะคะ
ตอนนี้บนจอนะฮะจะเห็นว่าจานเราเรียงและล้างไปแล้วเนี่ย สี่หมื่นเจ็ดร้อยหกสิบ ไป
เชื่อไหมล่ะคะพี่เต้ยคะ
ครับโอ้โหเมื่อกี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวจริงๆครับ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเรียกว่าถุงเล็กๆแค่นี้แต่ประสิทธิภาพนี่ล้นนะ
หมายถึงว่า เออ โอ้โห
หนุ่มเวียบอกว่าไม่เชื่อพิสูจน์เลยหนุ่มเวียบอกว่าแค่หยดเดียวนะคะมันสามารถไหลแล้วก็ไอตัวคราบมันที่อยู่บนจานเนี่ยนะคะมันหายไปทันทีเลย
อืม เออใช่เพราะผมเคยได้ยินโฆษณาอยู่เขาว่าหยดเดียวเนี่ยเอาอยู่เลย
อ่า หยดเดียว เอาอยู่เลยทีเดียวนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ล้างจานซันไลท์ก็เรียกได้ว่าทำลายสถิติค่ะที่มาเลเซียได้ทำไปดีใจมา
เออ เฮ้ยถือว่าทำลายสถิติเยอะเหมือนกันนะ
ก ใช่ สี่หมื่นแปดร้อย ใบข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนะคะนครพนมคำม่วนก็ต้องขอขอบคุณนะสำหรับผลิตภัณฑ์ล้างจานซันไลท์นะคะที่เอื้อเฟื้อให้เราเนี่ยนะคะไปเก็บภาพดีๆแบบนี้แล้วก็ทริปนี้ต้องบอกว่าเลี้ยงดีมากที่หลับที่นอนดีมากครั้งหน้าไปใหม่นะคะซันไลท์ <laughs> ขอบคุณมากนะจ๊ะรับรองว่าดิฉันก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่มีผลิตภัณฑ์ซันไลท์เนี่ยอยู่คู่บ้านอันนี้เรื่องจริงนะ
โอ้โห อื ม สนุกไหม มีอะไรกินบ้างอะ อ๋อ เออ ครับ อืม
เออฝากด้วยแล้วกันนะคะอ่ะแต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะพี่เต้ยค่ะ
อ่ะ ครับ
ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ บี วัน แล้วก็ซิลวี่นะคะที่อยู่คู่กับเรามาโดยตลอดแล้วก็หาซื้อได้แล้วนะคะที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ครับ ถูกต้องนะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับฝากติดชมรายการกันด้วยนะครับกับที่อยู่ด้านล่างครับเป็นไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะสำหรับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะอืม
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ